เหลืออีก3 เดือนนะครับ บางคนบอกว่า3 เดือนเป็นยังไงผมก็จะทำหน้าที่ผมไปจนถึง วันสุดท้ายของการเกษียณอายุราชการ แต่หลังจากนั้นไม่ทราบนะครับ แม่ทัพท่านใหม่ผมก็ส่งมอบหน้าที่ให้ผมก็จะเป็น ทหารกองหนุนให้กับกองทัพบกเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็จะมาอยู่กับพวกเรากลุ่มรักชาติรักแผ่นดินนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับผมยังอยู่ ที่แผ่นดินไทยนี้อีกนานนะครับ มันฝากขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาวันนี้ทั้ง11คณะ ที่มีน้ำใจในการ ช่วยเหลือ นะครับเห็นแก่เลี้ยงน้องทหาร ที่อยู่แนวหน้าวันนี้ผมก็ไปเยี่ยมพวกเขานะครับ ขาดเหลืออะไรก็ผมก็ถามเขาเงินบริจาคนี้ ผมจะนำไปมอบให้กับทหารแนวหน้าด้วยมือของผมเองนะครับ เงินสดทั้งนั้นนะครับ ผมจะแยกไว้ต่างหากจะไม่มารวมกับเงินส่วนตัวนะครับเพราะมันจะเป็นบาปเป็นกรรม ครับผมนี่ธรรมะธรรมโมนะครับธรรมะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่งั้นหลวงปู่ศิลาไม่นำเงินมามอบให้ผม นะครับ2 ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็ผมก็ถือเงินสดไปซื้อ อุปกรณ์วันนั้นเลยนะครับหมดเลยนะครับ <laughs> แล้วก็กราบเรียนหลวงปู่ว่าหมดแล้วครับ ซื้อปูนซื้อคอนกรีตบัง สะเก็ดระเบิดให้กับลูกน้องนะครับทุกท่านนะครับหลวงปู่สุขใจที่มามอบช่อง5นะครับผมจะนำไปแล้วก็มอบให้กับเขาด้วยมือแล้วก็มันมีบางอย่างที่ กองทัพบกพยายามสนับสนุนทุกอย่างมีก็ประมาณหมดบางอย่างที่ยังไม่เพียงพอแล้วก็จะเสริมให้กับน้องๆแล้วก็อาหาร ผักผลไม้ที่วันนี้จะต้องรีบนำไป แนวหน้าเพราะกลัวจะเสียพวกพริกพวกถั่วพวกนี้ครับ ที่ไป มอบที่อบตเหมือนกันผมก็แจ้งอบตทั้ง5จุด ให้รีบนำส่งให้น้องๆที่แนวหน้าให้เร็ว นะครับให้เร็วเพื่อจะให้ถึงมือพวกเขานะครับ นักกำลังใจดีนะครับลูกหลานทหารมีบางท่านที่มี น้องๆที่เป็นทหารอยู่ที่ช่องบกว่างั้น นะครับผมยืนยันว่าเขาปลอดภัยแน่นอนนะครับ ยืนยันว่าทหารที่อยู่กับผมเนี่ยปลอดภัยแน่นอน นะครับไม่มีใครกล้าที่จะมายุ่งกับชีวิตทัพภาค2แล้วตอนนี้นะครับ ถ้ายิงก่อนนี่ ผมนี่ไม่พูดไม่คุยแม้แต่คำเดียวนะครับ แต่เราก็จะไม่ยิงก่อนเหมือนกันแต่ถ้ายิงก่อนก็คุณต้องทำใจนะครับ ทุกอย่างเตรียมให้หมด นะครับพร้อมหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นให้มั่นใจว่า ผมจะพาน้องๆทุกคนนะครับ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ สัญญาว่า แผ่นดินนี้ก็ไม่มีไปไหนอยู่กับพวกเราไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็คงมีแค่นี้ นะครับหลังจากนี้จะทำอะไรถ่ายรูปใช่ไหม